สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k จ๋าหนูอยากได้อะไร <coughs> ครับ ครับ หืม อยากได้อะไรอ่ะ ฮะ โยก เปิดการแสดงเหรอคะ ไอโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยกซ้าย โยกขวา ไอโยกโยกโยก กระดึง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 ดึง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 ขา จ๋า ครับ อยากได้อะไรอ่ะ ฝนมันตก เสียงฝน เจอ อาจบจี ว้าจ้า เปิดมีด ไหม <laughs> อะปะจืยจิวจิว อาชัย โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกไอ้ดีดีดีอะสิกจะปะชิชา หันตูดให้แม่อีกแล้ว หันตูดให้แม่อีกแล้วเออเฮ้ยโชว์ก้นครับเปย แต่ปะเตยโอ้ยดีดีความสุขของแก้ว โอ้ยชิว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  โอ้ย อันใช่ใช่ใจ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 ความสุขของแก้วอะดูค่ะ เลี้ยงนกตัวเดียวเป็นแบบนี้โอ้โห ตูดแดงเลย ดักแดงเลย แก้วอยากมีคู่ <laughs> ขบแม่อีกแล้ว ขบแม่อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกสงสารลูกจังเลย